ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงส์เหนือสาลิกา เกมของโมซาลาห์ 5 ประเด็นลิเวอร์พูลขย่ำนิวคาสเซิลสุดมัน ลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมอบของขวัญวันขึ้นปีใหม่ให้กับสาวกเดอะคอปได้ตามความคาดหมาย เมื่อเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลทีมวัวเคยค้าม้าเคยขี่ และจัดการหักปีกสาลิกาดงได้อีกตามเคย ด้วยสกอร์ 4-2 จากการฟาดแข้งคู่เดียวโดดๆเมื่อวันจันทร์ที่ 1 มกราคม โดยเกมนี้โมซาลาห์กระทุ้งประตู 2 ประตูสั่งลาก่อนผละไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น ขณะที่มาตินดูบัฟก้าในทวารทีมเยือนงัดฟอร์มเหนียวหนึบ ประดุจถูกผีเข้าสิงออกมาเซฟลูกอันตรายเป็นว่าเล่น ช่วยให้เดอะแม็กพายรอดพ้นการเสียประตูอย่างเหลือเชื่อหลายต่อหลายครั้ง 1. หงส์ปรับ 4 ตำแหน่งแม็กอลิสเตอร์หายเดี้ยง เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนโผนักเตะตัวจริงรวม 4 รายจากเกมบุกสอยเบอร์ลี่ 2-0 ในวันบ็อกซิ่งเดย์ โดยที่ได้อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์หายเจ็บกลับมานั่งเป็นตัวสำรอง หลังดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาเข่าเดี้ยง จนพลาดการลงสนามไป 6 นัด เริ่มจากแนวรับอิบราฮิมาโกนาเต้แย่งตำแหน่งคืนไปจากจาเรลคอนซาขณะที่โดมินิค โซโบสไลกับเคอร์ติสโจนคุมแดนกลางแทนฮาวิเอลเลียตกับไรอันกราเฟนแบก สุดท้ายในแผงรุกลุยดิอาซได้ลงเล่นก่อนหน้าโคดี้กัคโป ส่งผลให้ดาร์วิน นูนเญซสวมบทกองหน้าตัวเป้า สำหรับอลิสซอนมือกาวทีมชาติบราซิลลงเฝ้าเสาเกมนี้เป็นนัดที่ 250 ในทุกรายการของเขากับเรดแมชชีนพอดี 2. สาลิกาไร้กัปตันทริปเปียร์ เอ็ดดี้ ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลเปลี่ยนทีม 11 ตัวแรก 2 รายจากเกมแพ้คารังให้กับฟอเรสต์ 3-1 เมื่อ 6 วันก่อน โดยคีแรนทริปเปียร์กัปตันทีมไม่ได้ร่วมเดินทางมาด้วย เนื่องจากบาดเจ็บเช่นเดียวกับหัวหอกคาลัมวิลสัน นอกจากกองหลังจอมเก่าแล้วมิเกลอัลมิรอนลนไปนั่งสำรอง โดยที่ติโนลิฟลาเมนโตกับโชลินตอนได้ออกสตาร์ท อย่างไรก็ดีสลิกาดงได้จามาลลาเซลปรากำลังฟิตกลับมานั่งอยู่ในซุ้มข้างสนามได้ ต่อการได้ลงเล่นเกมนี้ทำให้ลูอิสไมลี่กองกลางเดอะแม็กพายเป็นนักเตะวัยละอ่อนที่สุด 17 ปี 245 วัน ที่ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกครบ 10 นัดต่อจากโจนาธานเลโก้ที่ลงบู๊กับเวสต์บรอมวิชในเดือนตุลาคม 2016 3. บังโมพลาดมหันต์ถือเป็นเรื่องเหลือเชื่อไม่น้อยที่ลิเวอร์พูลไม่อาจสอยตะข่ายออกนำได้ ทั้งๆที่เป็นฝ่ายเดินเกมรุกเข้าใส่อาคันตุกะอย่างน่าสะพรึงกลัวตั้งแต่นาทีแรก และมีโอกาสทำเสียวอย่างต่อเนื่อง แต่จนแล้วจนรอดตลอด 45 นาทีแรก นักเตะของคล็อปป์ยังเรียกเสียงเฮจากสาวกไม่สำเร็จ และจำใจเสมอกับนิวคาสเซิลไปแบบไร้สกอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าบ้านน่าจะมีประตูตุนไว้ก่อนด้วยในจังหวะได้ลูกโทษ แต่ปรากฏว่าซาลาห์สังหารพลาดอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อเลือกยิงแบบเต็มข้อไปที่กลางประตู และถูกดูบัฟก้าเซฟได้ ถึงตรงนี้ดาวยิงไอคุปจึงยิงลูกโทษพลาดเป็นหนที่4แล้วจาก 10 หนหลัง ซึ่งถือเป็นสถิติที่เริ่มถดถอยอย่างน่าใจหาย แถมคิงโมเป็นนักเตะรายเดียวในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ด้วย ที่ซัดลูกโทษพลาดมากกว่า1หน โดยก่อนหน้านี้เขาสังหารไปโดนเนโต้ในทวารทีมบอร์นมัธปัดได้ ขณะเดียวกันหากนับรวมซีซั่นก่อนเข้าไปด้วย อเล็กซานดามิโตวิชเป็นคนเดียวที่ส่องลูกโทษพลาดในเกมพรีเมียร์ลีกมากกว่าซาลาห์โดยสตาร์ทีมลิเวอร์พูลทำพลาดในเกมบู๊กับบอร์นมัธ2หน รวมทั้งอาร์เซนอลก่อนผ่านมาถึงนัดล่าสุดกับเดอะแม็กพาย พร้อมกันนี้นับตั้งแต่ย้ายมาค้าเกือกกับหงส์แดงในซีซั่น 2017 ถึง 2018 ซาลาห์กลายเป็นนักเตะที่ยิงลูกโทษในเกมพรีเมียร์ลีกมากที่สุดไปแล้วรวม 6 ครั้ง เข้า 24 จาก 30 ครั้ง อย่างไรก็ดีหากนับรวมขุนพลลิเวอร์พูลทั้งหมด สตีเวนเจอราร์ดกับไมเคิลโอเว่นยิงลูกโทษในเกมพรีเมียร์ลีกพลาดมากกว่าซาลาห์จากจำนวน 9 และ 7 ครั้ง ในทางกลับกันดูบัฟก้ากลายเป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในช่วง 45 นาทีแรกที่แอนฟิลด์โดยเฉพาะการป้องกันลูกยิงจากนูนเยสได้อย่างเหลือเชื่อถึง 3 ครั้ง โดยที่ยังไม่นับครึ่งหลังอีก 2 ครั้ง รวมแล้วในครึ่งแรกลิเวอร์พูลซึ่งครองบอลเหนือกว่าบานเบิร์ก 63-37% ได้ส่องยิง 18 ครั้ง และเข้ากรอบ 5 ครั้ง ขณะที่ทีมเยือนได้ลุ้นครั้งเดียวและไม่เข้ากรอบ 4. ซาลาห์ใจถึงพึ่งได้ ในที่สุดลิเวอร์พูลก็เจาะไข่แดงนิวคาสเซิลได้ช่วงต้นครึ่งหลัง และไม่ใช่ใครแต่เป็นซาลาห์เจ้าเก่า ซึ่งพาทีมออกนำจนได้ อันทำให้สตาร์แอฟริกันตะบันประตูในเกมพรีเมียร์ลีกให้หงแดงครบ 150 ลูกแล้ว โดยเขาเป็นพ่อค้าแข้งรายที่ 5 ที่คลำเป้าผ่านมาถึงหลักนี้ได้กับสโมสรเดียวต่อจากแฮร์รี่เคน 213 ประตู เซเคียว อเกโร 184 ประตู เวนรูนี่ 183 ประตู และเธียรี่ อองรี 175 ประตู เท่านั้นไม่พอแม้จะยิงลูกโทษพลาดในครึ่งแรก แต่ซาลาห์ยังขันอาสาขอลองอีกหนหลัง ลิเวอร์พูลได้ลูกโทษอีกครั้ง และคราวนี้เขาแก้ตัวได้สำเร็จพาทีมกำชัยอย่างเด็ดขาด 4-2 เป็นประตูที่ 151 ของเขากับเรดแมชชีนในเกมพรีเมียร์ลีกนำเป็นดาวซัลโวของซีซั่นนี้ 14 ประตูร่วมกับเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกแมนซิตี้แถมนำเป็นจอมแอสซิสต์ 8 ประตูเท่ากับโอลิวัตกินด้วย ขณะเดียวกันซาลาห์เป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนแรกที่ทั้งยิงลูกโทษพลาดและตุงตะข่ายในเกมลีกนัดเดียวกันต่อจากสตีเวนเจอราร์ดนัดบุกถล่มแมนยูไนเต็ด 3-0 เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2014 หลังจบ 90 นาทีลิเวอร์พูลครองบอลเหนือกว่าเหมือนเคย 63-37% และได้ส่องยิงมากถึง 34 ครั้งเข้ากรอบ 15 ครั้ง ขณะที่นิวคาสเซิลได้ยิง 5 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้ง โดยเกมนี้ดูบัฟก้าเซฟลูกยิงได้ 10 ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดร่วมของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ 5. สาลิกาช้ำยันเต ไม่ใช่เรื่องผิดคาดเมื่อนิวคาสเซิลเป็นฝ่ายพ่ายให้กับลิเวอร์พูลอย่างที่แฟนบอลได้เห็นจนชินตาเสมอมา ไม่ว่าสาลิกาดงจะเล่นได้อย่างน่าประทับใจแค่ไหนก็ตาม แต่เหมือนพวกเขาจะถูกฟ้าลิขิตให้เป็นทีมจอมแจกแต้มให้กับหงแดง อย่างเกมล่าสุดนี้ก็เช่นกันที่แม้ทีมอีสานจะมีลูกฮึดยิงประตูตีเสมอ และไล่จี้ตามมาได้อย่างไม่ลดละ แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นโดนลิเวอร์พูลกำราบอยู่นั่นเอง จนทำให้พวกเขาไม่ชนะเกมลีกที่แอนฟิลด์นานถึง 28 นัดเข้าไปแล้ว และเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของลีกอังกฤษสำหรับทีมเยือน เท่ากับที่เอเวอร์ตันไม่เคยบุกชนะเชลซีนาน 28 นัดหลังเท่ากัน โดยสถิติที่ว่านี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1995 เช่นกันด้วยสำหรับเรดแมชชีนแม้จะปราศจากซาลาห์ในเดือนนี้ แต่สถิติบ่งชี้ว่าแฟนบอลเดอะคอปไม่จำเป็นต้องกังวลไป เนื่องจากในเกมลีก 10 นัดที่กองหน้าหัวหยิกหยองไม่ได้ลงเล่นนับตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทัพในซีซั่น 2017 ถึง 2018 ลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้เลยจากผลงานชนะ 7 เสมอ 3 ซาลาห์เอนโดฟอร์มดุก่อนช่วยชาติ โกเมสแบ็กซ้ายแจ่มตัดเกรดลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลเกมพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้เป็นกอบเป็นกำแต่ต้องใช้ความพยายามหลายครั้งกว่าจะเจาะตะข่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจนสามารถเอาชนะด้วยสกอร์ 4-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามแอนฟิลด์แมตช์นี้ มาตินดูบับก้าในทวารสาลิกาดงเซฟอุตลุด แต่สุดท้ายไม่สามารถต้านทานเกมรุกที่สุดดุดันของหงแดงได้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์แม้จะพลาดจุดโทษแต่เจ้าตัวก็สามารถแก้ตัวได้ทั้งการสร้างโอกาสให้ทีม และยิง 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ทำให้ตอนนี้บังโมตะบันไปแล้ว 14 ประตูในลีกเท่ากับเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกแมนเชสเตอร์ซิตี้ สำหรับตอนนี้เดอะเรดเก็บไปแล้ว 45 ประตูจาก 20 เกมรั้งตำแหน่งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่น โดยนำสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ารองจ่าฝูง 3 คะแนน และแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 3 ถึง 5 แต้ม แต่เรือใบสีฟ้าแข่งน้อยกว่า 1 นัด ขณะที่นิวคาสเซิลอยู่อันดับ 9 มี 29 คะแนน 11 ตัวจริง อลิสซอน เบเกอร์ 6 คะแนน ครึ่งแรกแทบไม่ต้องออกแรง ครึ่งหลังจังหวะเสียประตูเปิดมุมกว้างไปหน่อย ทำให้อเล็กซานเดอร์ อีซักได้ยิงประตูสบายๆ ส่วนจุดเด่นที่ต้องชมก็คือการเปิดบอลเร็ว ทำให้ทีมมีลุ้นยิงประตู เช่นอเล็กซานเดอร์โน 7 คะแนน หัวใจในเกมรุกของลิเวอร์พูลมีโอกาสเปิดบ้านสวยๆหลายครั้ง เกือบยิงประตูได้จากมุมแคบแต่ชนเสาออกไป แต่จังหวะเสียประตูดันปล่อยให้แอนโทนีกอร์ดอนเลี้ยงหลบได้ง่ายๆ ก่อนจะส่งให้อีซักตะบันประตู อิบราฮิมาโกนาเต้ 7.5 คะแนน รับมือกับความคล่องแคล่วว่องไวของอีซักได้ดีเยี่ยม อ่านจังหวะบอลได้ดีแข็งแกร่งทั้งลูกบนพื้นและกลางอากาศ บางครั้งพยายามลากบอลขึ้นมาช่วยเกมรุก เฟอร์กิลฟานไดค์ 8 คะแนน หัวใจในเกมรับ ดักสกัดบอลได้ตลอด ลูกกลางอากาศเก็บกินเรียบ จัดการแนวรุกนิวคาสเซิลได้ตลอด โจโกเมส 7.5 คะแนน เล่นเกมรับได้แข็งแกร่ง ส่วนเกมรุกก็พัฒนาขึ้นกว่าเดิม ถือเป็นการรับบทบาทใหม่ที่ลงตัว วัตรุเอนโด 7.5 คะแนน โดดเด่นในการเล่นเพรสซิ่งสูงจนทำให้นิวคาสเซิลตั้งเกมไม่ได้ เก่งในการแย่งบอลและตัดบอล ครองบอลเหนียวแน่น เอาชนะในการสกัดจังหวะสำคัญได้บ่อยๆ เคอร์ติส โจน 8 คะแนน ขยันทำงานหนัก วิ่งไล่บทไล่บี้ทำให้แดนกลางสาลิกาดงเล่นไม่ถนัด จ่ายบอลแม่นครองบอลดี มีจังหวะยิงประตูแต่ติดบล็อก ก่อนที่จะได้บอลถวายผ่านจากโชต้าซัดเข้าไปไม่เหลือซาก โดมินิค โซโบสไล 6 คะแนน พยายามทำงานหนักในการเชื่อมเกมรุก และขยันมาเล่นเกมรับ มีส่วนในการสร้างเกมจนนำไปสู่ประตูขึ้นนำ1-0 แต่จ่ายบอลเสียบ่อยเกินไป บางครั้งทำให้สาลิกาดงได้สวนกลับจนเกือบได้ประตู หลุยส์ ดิอาซ 7.5 คะแนน ความรวดเร็วทำให้แนวรับทีมเยือนรับมือแทบไม่ได้ ได้ยิงประตูแต่โดน VAR ริบเรียกจุดโทษในครึ่งแรก แต่โมซาลาห์ยิงไม่เข้า ครึ่งหลังฟอร์มอย่างอันตรายประสานงานกับนูนเยส ก่อนที่บังโมจะกดประตูปลดล็อกให้ทีม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 9 คะแนน พลาดจุดโทษในครึ่งแรก แต่หลังจากนั้นฟอร์มก็โดดเด่น สร้างโอกาสให้ทีมหลายครั้ง มีโอกาสทำประตูมากมาย ก่อนจะซัด 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ ดาร์วิน นูนเญซ 6 คะแนน มีโอกาสหลายครั้งที่จะได้จบสกอร์ แต่ยังขาดความเฉียบคม ครึ่งหลังยกระดับการเล่นได้ดีขึ้น ทำ1แอสซิสต์ให้ซาลาห์ จากนั้นก็มีโอกาสทั้งโหม่งและยิง แต่ไม่เป็นประตู อย่างไรก็ตามถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับหัวหอกชาวอุรุกวัยในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม โคดี้ กัคโปแทนดาร์วิน นูนเญซ นาทีที่ 64 7 คะแนน อีกหนึ่งนักเตะที่ลงมาสร้างความแตกต่างทำให้เกมรุกของหงส์แดงอันตรายมากขึ้น จัดการจบสกอร์ได้ด้วย ไรอัน กราเฟนแบกแทนโดมินิค โซโบสไลนาทีที่ 64 6 คะแนน ช่วยเติมพลังในแดนกลาง พยายามครองบอลและคุมจังหวะการเล่นดิโอโก้ โชต้าแทนหลุยส์ ดิอาซนาทีที่ 64 7.5 คะแนน ลงมามีอิทธิพลกับทีมอย่างมาก ทั้งการวิ่งหาพื้นที่เพื่อสร้างโอกาส การทำแอสซิสต์ให้โจน รวมทั้งเรียกจุดโทษให้ทีมช่วงท้ายเกม อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์แทนวาตารุเอนโดนาทีที่ 75 6.5 คะแนน ได้ลงเล่นเกมแรกหลังหายเจ็บ เล่นด้วยความนิ่ง การผ่านบอลเฉียบคมให้โชต้าหลุดเข้าไปเรียกจุดโทษ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ